ว้าว นี่คือชุดระดับทองอันใหม่เลยนี่ ทำไมของมันเอ้ยร่มสวย โอ้ น่าสนใจ สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiและใช่แล้วนะครับ วันนี้ก็มี spoil มาอีกแล้ว และแถมยังเป็น spoil ที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับ เพราะเป็นชุดระดับทองถึง 2 ชุดด้วยกัน และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีการ confirm Bearbrick Bugatti อะไรก็ว่าไปด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยละกัน สำหรับอย่างแรกเลยนะครับที่มีการหลุดออกมาก็คือชุดระดับทองนะครับ อันนี้คือชุดแรกนะ เป็นชุดระดับทองที่ ก็แหวกแนวไปเลยจากที่เคยผ่านมานะฮะแหวกไปเลย แค่ชุดก็รู้สึกแปลกๆแหละ ส่วนตัวอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้น อย่างน้อยก็ที่หลุดออกมานะฮะก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าตัวจริงจะเป็นยังไงนะไม่แน่ผมอาจจะชอบก็ได้ แต่ส่วนหัวดูเท่ดี แต่ส่วนชุด แปลกๆหน่อย และของที่จะมาพร้อมกับชุดทองนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของหมวกกันน็อก และที่ห้อยกระเป๋าใช่ไหมน่าจะใช่และตัวร่มนะครับซึ่งตัวหมวกกันน็อกก็น่าจะดูโอเค ตัวร่มก็น่าจะดูโอเค แต่ที่ห้อยกระเป๋ามาทำไมไม่รู้ และแค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะจะมาพร้อมกับตัว M249 อันนี้นะครับ ซึ่ง ก็ดูดีนะ และแถมยังเป็นเลเวล 7 อีกด้วย และอันนี้ก็คือตัวกล่องของเขานั่นเอง ซึ่งกล่องก็ดูดีนะ กล่องดูดีนะ จากที่หลุดออกมา แต่ต้องรอดูตัวจริงว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงเพิ่มเติมหรือเปล่า แล้วสำหรับชุดระดับทองอีกอันนึงนะครับที่มีการหลุดออกมาชุดนี้เลยนะครับ Dark Echo บอกเลยว่าดูอย่างดุ ดุมากปีศาจที่แบบมีปีกแต่ปีกก็ไหม้ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเท่นะแถมยังมาพร้อมกับ 3 ชิ้นนี้อีกด้วยนะครับ ตัวปืน SCAR ที่ก็ค่อนข้างที่จะดูดี ตัวกระเป๋าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูแบบภาพเต็มเนาะและตัวที่ร่อนที่ดูน่าสนใจมากๆ และน่าจะชอบมากๆด้วยส่วนตัวแล้วนะ และนี่ก็คือตัว SCAR ที่ผมก็เคยได้ spoil ไปแล้วนะครับ และตัวกล่องของเขาเหมือนกันเคย spoil ไปแล้วมันหลุดออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ
กำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย
และสำหรับ X-suit ที่มีการหลุดออกมานะครับก็อย่างที่เห็นนะคือก็เคย spoil ไปแล้วแหละ แต่ชุดเหมือนจะ confirm อีกทีหนึ่งว่าไม่ใช่ชุดผู้ชายแต่จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ ก็ดูดุดันดูดุดันดูปีศาจดีใช้ได้เลย และนี่ก็น่าจะเป็นชุดแดงที่อยู่ในกล่องเหมือนกันนะครับ และของอื่นๆที่อยู่ในกล่องชุดแดงอันกลางดูเท่ดีนะ และนี่ก็คือโปสเตอร์ X-suit อันใหม่นะครับ และเหมือนเดิมนะครับ Bearbrick ก็เหมือนจะค่อนข้าง confirm แล้วนะว่าจะเข้ามา อย่างที่เพื่อนเห็นตัวอย่างครั้งก่อนนะครับว่าจะมีตัวธรรมดา 2 ตัวและตัวพิเศษ 2 ตัวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรากลับไปที่หน้า โปสเตอร์เมื่อกี้นี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าจะมีตัว 2 ตัวที่ดูเด่นมากๆนะครับ ก็คือตัวมัมมี่และตัวที่มันดูเหมือนมองทะลุได้ อันนี้น่าจะเป็นตัว rare ซึ่งตัว rare อันนี้ผมชอบมากๆเลย ถ้าเกิดมันเป็นตัว rare ผมก็น่าจะเอาจริงๆแหละไอตัวที่มองทะลุได้เนี่ยเท่เท่เท่และส่วนตัวธรรมดานะครับก็จะอยู่ด้านหลัง 2 ตัวเลย คิดว่าอย่างนั้นนะ ชุด PUBG และตัว ghillie suit นั่นเอง First Aid Bearbrick อย่าบอกนะว่านี่คือ skin First Aid ไม่น่าใช่หรอกมั้ง น่าจะเป็นที่ห้อยกระเป๋ามากกว่าเนาะอ๋อหรือสเปรย์สเปรย์แหละสเปรย์แหละเออเออเออสเปรย์แหละ และเหมือนที่มีการหลุดออกมาเพิ่มนะครับใน RP ซีซั่นถัดไปจะมี skin รถถังมาให้อีกด้วยหรือ M21 นะฮะ skin รถถังที่น่าจะใช้ในโหมด Payload นะ ไม่น่าใช่โหมดธรรมดานะครับ และที่มีการหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ RP 22 ก็จะมี skin ประมาณนี้นะ อันนี้คือที่หลุดออกมานะครับ ที่หลุดออกมา ก็ดูน่าสนใจดี น่าสนใจดี และ Bonus Purchase ครั้งหน้านะครับ ดูดีด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว M16 หรือตัวชุดนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับใครที่เติมนะฮะ และเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ Speed Drift Bugatti ค่อนข้างที่จะ confirm เลยนะครับ ก็จริงๆ เหมือนทาง PUBG เองก็ได้มีการเล่นคำนะครับ โพสต์ในเพจ Facebook ซึ่งมันก็ออกแนวเป็น Bugatti นั่นแหละ หวังไว้ได้เลยนะครับว่า Bugatti จะเข้ามาและมีอยู่ 7 คันด้วยซ้ำไป อันนี้น่าสนใจมากๆ และที่มีการหลุดออกมาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวปืนอัปเกรดนะครับ DP Level 5 และก็ตัวกระทะนะครับ Level 6 ที่มี Glorious Moment อีกด้วย เอาวะ
That you have put on me and throw it out the window.
ตัว
I think that you should let go, 'cause you know this is not meant to be.
ก็ มาดิ ก็มาดิ
Let go.
ได้ตัวนี้
Maybe I should
เฮ้ยตัวไหนยิงวะ
have known that you are not the right one for me. Let go. I should have known. I should have known.
เธอ ระวังนะอยู่
You are not right for me, so let go.
โอ้
So let me go. So let me go. You are not right for me, so let go, go. Let me go, go. Let me go, go. Let me go, let me go, let me go, go. Let me go, go.
เจอตัวนี้ยิงเรา
Let me go, go, go. Let me go, go, go.
โอ้ยหลังหลัง น็อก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 
Don't call me, I don't wanna talk to you. I'm better off not talking to you. But why you trying to hold on?